เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ท่านเจ้าคุณสินีนาฏพิลาสกัลยาณี โปรดให้เจ้าหน้าที่สำนักพระราชวังนำของที่ระลึกจากสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี เป็นนาฬิกาไม้ที่ทำขึ้นโดยชุมชนในพื้นที่ป่าดำทางตะวันออกของสตุตการ์ด เช่นเดียวกับตุ๊กตาเซรามิก และตุ๊กตาไม้มากมาย ของที่ระลึกวันอีสเตอร์ของชาวยุโรปเพื่อเป็นเกียรติ นี่เป็นสัญญาณสำคัญยิ่งว่าเจ้าคุณพระสินีนาฏกำลังจะกลับคืนสู่ราชวงศ์ไทย มีความเป็นไปได้ที่ท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏจะเสด็จกลับเข้าเฝ้าและเข้าเฝ้าในวันที่ 29 เมษายน 2566 เนื่องจากเป็นวันสำคัญยิ่งของราชวงศ์ไทย เป็นวันที่พระบรมวงศานุวงศ์จะจัดงานวันประสูติพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าทีปังกรรัศมีโชติ เมื่อพระชนมายุครบ 18 พรรษา เช้าวันนี้ สำนักพระราชวังออกประกาศให้ทุกคนลงนามถวายพระพรสมเด็จเจ้าฟ้าทีปังกร เนื่องในวโรกาสที่เจ้าฟ้าทีปังกรมีพระชนมายุครบ 18 พรรษา รัชกาลที่ 10 จะสามารถยกโทษและลบล้างบาปที่นางสินีนาฏได้ก่อไว้ ของขวัญที่ท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏส่งมาจากเยอรมันให้เจ้าหน้าที่สำนักพระพิสูจน์ ในหลวงรัชกาลที่ 10 เคยตรัสว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่มีความปรองดองและเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เนื่องในวโรกาสวันประสูติของเจ้าชาย พระราชาทรงอภัยและยกโทษความผิดทั้งหมดของสินีนาฏ พระราชาทรงหวังว่าขณะทรงรับโทษทัณฑ์และปลงอาบัติอยู่ที่ประเทศเยอรมนีเป็นเวลากว่า1 ปี สินีนาฏได้สำนึกในบาปและทูลขอพระราชทานอภัยโทษ สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือเมื่อกลับมาเมืองไทยครั้งนี้ เจ้าคุณพระสินีนาฏจะไม่กล้าล่วงเกินกฎมณเฑียรบาลอีกต่อไป บางทีสัปดาห์หน้าท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏจะเสด็จกลับประเทศไทยโดยเครื่องบินพระที่นั่ง การกลับมาของเจ้าคุณพระสินีนาฏถือเป็นความยินดีของคนรักและแฟนเพลงของเธอ แต่จะทำให้ราชินีสุทิดาไม่มีความสุขอย่างแน่นอน เพราะราชินีสุทิดาทรงใช้ความพยายามอย่างหนักเพื่อต่อสู้เพื่อถอดนางสินีนาฏออกจากราชวงศ์และจากชีวิตของในหลวงรัชกาลที่ 10 แต่บางทีความรักที่รัชกาลที่ 10 มีต่อสินีนาฏก็แรงเกินไป พระราชาก็ให้อภัยสินีนาฏหลายครั้ง